สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่อง Max Sunday กินเที่ยวไปทั่วนะคะ และวันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปที่พักของเราค่ะ สำหรับที่พักที่เราเลือกพักในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า มุมสบายโฮมสเตย์ค่ะ เดี๋ยวจะใส่เบอร์ติดต่อที่พักไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับบรรยากาศก็บ้านๆค่ะ เหมือนเรามาเที่ยวบ้านญาติค่ะ ตามสไตล์ของตลาดน้ำอัมพวาเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่เราเลือกที่นี่เพราะว่าขับรถไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ ทริปนี้เราอยากมาพักผ่อนแบบชิลๆกันค่ะ และนี่ห้องพักของเรานะคะ ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ค่ะ เนื่องจากว่าเราไปกันมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งมีเวลาตัดคลิปลงอะค่ะ เพราะว่างานเยอะค่ะพักเนี้ย ไม่แน่ใจว่าประมาณ 800 หรือ 900 บาทราวๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักผ่อนกันก่อนค่ะ แล้วตอนเย็นๆเราจะไปเดินเล่นที่ตลาดกันค่ะ เย็นแล้วเดี๋ยวเราเดินเล่นหาอะไรทานกันหน่อยนะคะ เราตั้งใจว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปั้นสดค่ะ แล้วก็จะนั่งเรือไปชมหิ่งห้อยกันนะคะ แล้วกลับมาหาอะไรไปทานที่พักนั่งเล่นกันยามเย็นค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะ เราจะไม่มีเสียงประกอบใดๆทั้งสิ้นนะคะ นอกจากเสียงของผู้คนและเสียงการเชิญชวนลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นเสียงมันก็อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะได้ฟังเสียงแบบบรรยากาศสุดๆกันไปเลยค่ะ
จะซื้อตุ๊บตับอะสิ ปลาสลิดเขาก็ทำได้สวยนะ
เพราะเหรอ
จ้า
ไหนกี่บาทเนาะลงได้เลยครับ
60 บาทพี่ออกเลยครับไม้ไม่รอแล้ว60 บาทพี่ออกเลย
บาทพี่
6 บาทครับ60 บาทพี่เราแล้ว60นะออกเลยครับ
และนี่ค่ะคือร้านที่เราจะมาทานกันมื้อเย็นวันนี้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปั้นสดค่ะ ไปทานกันเลยดีกว่าค่ะ
ด้านในค่ะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปั้นสดค่ะลูกชิ้นดีไม่มีแป้งนะคะ แอร์เย็นนั่งสบายเลยพี่ลูกชิ้นดีไม่มีแป้งค่ะอร่อยมากนะคะ อาบน้ำไหนดีครับพี่อัญชันเจี๊ยบบัวเลี้ยงชาดำโค้กน้ำเปล่า อาจารย์หนึ่ง อันหนึ่ง โอเลี้ยงหนึ่ง โอเลี้ยงหมด เหลือชาดำ
อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินเล่นกันย่อยอาหารนิดหน่อยนะคะ เล็งไว้ว่าร้านไหนเราจะซื้อของกลับไปค่ะ
อุ้ย
อันนี้ก็จะเป็นสุดนะคะ สุดตลาดแล้วก็จะเป็นโซนที่พักค่ะ ด้านหลังๆนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูเรือนั่งชมหิ่งห้อยกันค่ะ ได้เรือแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปชมหิ่งห้อยกันนะคะ ใช้ความระมัดระวังในการลงเรือด้วยนะคะ
อย่าทำร่วงนะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าทริปนี้ประทับใจการไปชมหิ่งห้อยมากค่ะ ก็ไม่ได้หวังว่าจะเห็นเยอะอะไรมากมายนะคะ แต่เห็นเยอะมาก สวยมาก และน้องหิ่งห้อยต้อนรับเราดีมากเลยค่ะ บินมาหาถึงเรือสนุกมากเลยค่ะ หลังจากเราไปนั่งเรือชมหิ่งห้อยกันมาแล้วนะคะ เราก็จะมาเดินตลาดอีกฝั่งนึงค่ะ เดินเล่นหาอะไรกลับไปทานที่พักกันค่ะ
หมดแล้ว
ดีแม่ดี
ไม่อยากให้หลวงพ่อได้กิน
ในกระเป๋า ต่อน้ำเงิน
รับพรด้วยเธอ
อภิวาทนสีลิสสะ
ยังเช้ามาเนี่ย
นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ สาธุอาตั้งใจรับพรนะ อาภิวาทนสีริจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังทางขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตด้วยครับ
สวัสดีตอนเช้าที่สดใสค่ะ ตื่นมาใส่บาตรทำบุญกันค่ะ ทางที่พักเขาก็จะมีชุดทำบุญเป็นอาหารแห้งนะคะ ใส่ตะกร้าเป็นชุดๆไว้ให้ค่ะ ก็สามารถไปหยิบได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนที่เราเช็คเอาท์ออกค่ะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งจ่ายเงินเขาด้วยนะคะ พระท่านก็จะมาประมาณ6โมงเช้า 7โมง สายสุดๆก็เกือบ8โมงนิดๆค่ะ เดี๋ยวเราใส่บาตรทำบุญกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ แล้วก็ทางที่พักนะคะ เขามีอาหารเช้าให้เราด้วยนะคะ อาหารเช้าที่ทางที่พักจัดไว้ให้ค่ะ ก็จะเป็นข้าวต้มค่ะ แล้วก็ของหวานเป็นเฉาก๊วยนะคะ ทานอาหารเช้าของที่พักเรียบร้อยแล้ว เราก็นั่งรอไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะมีเรือมาขายอาหารเหมือนกันค่ะ ทั้งอาหารทั้งขนมทั้งของกินของฝาก บริการพายมาถึงที่พักเลยค่ะ กินกันให้จุกไปเลยค่ะทริปนี้
กินไหม
อะไร
ผัดไทย
กินเนี่ย
ก็น่าจะทันแหละ
ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการที่เรามาพักผ่อนแบบการแบบกินๆนอนๆนั่งเล่นแบบนี้มันคือการชาร์จพลังที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศที่พักนะคะก็เงียบค่ะสงบนะคะแล้วก็ไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนโซนตลาดมากนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าเดินมาไกลจากตลาดนิดนึงก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงร้านค้าเท่าไหร่นะคะจะได้ยินแต่ก็เป็นพวกเสียงเรือค่ะ มีบ้างเล็กน้อยค่ะ นอนเล่นกินอาหารชมพระอาทิตย์ขึ้นกันแล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะต้องกลับกันแล้วค่ะ ทริปนี้ก็ประทับใจจริงๆค่ะ แล้วไปเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ